คุณคิดว่าแฟชั่นเป็นของเพศอะไร น่าคิด งั้นฉันจะขอพาคุณไปดูภาพจำเมื่อก่อนกัน ผู้ชายถูกจำกัดเพราะได้รับความกดดันจากชาตินิยม การแสดงบุคลิกภาพหรือแต่งตัวเหมือนผู้หญิง ก็จะกลายเป็นคนที่อ่อนแอ ในขณะเดียวกันนั้น ส่วนของผู้หญิงก็ต้องใส่กระโปรงแต่งตัวอ่อนหวาน เรียบร้อยเหมือนผ้าที่พับไว้ เป็นผู้ชายต้องดูแมนๆ เป็นผู้หญิงต้องดูเรียบร้อย คุณคิดเหมือนฉันใช่ไหม นี่ปี 2021 แล้วนะ ภาพจำไม่ควรเท่ากับปัจจุบัน เพศต่างๆเกิดขึ้นมามากมาย ไม่ได้มีเพียงเพศหญิงและเพศชายอีกต่อไป Mequal ขอสนับสนุน สวยงามแบบใหม่ไม่อาศัยเพศ ไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ หรือจะปล่อยใจไปชิลๆกับการปลูกต้นไม้ เล่นดนตรีชิคๆคูลๆ มาพบกับ Mequal เล็บสำเร็จรูปและแพ็กเกจ 3 สไตล์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกิจกรรมที่น่าสนใจของคุณ เมื่อทำเล็บเสร็จแล้วหันแพ็กเกจด้านหลังก็จับถ่ายรูปได้ ลงรูปโชว์ได้ทันที ภูมิใจไม่อายใคร การเปลี่ยนแปลงเริ่มง่ายๆจากไลฟ์สไตล์ ก็ลุยและลองไปเลย ฉันรู้แล้วตอนนี้ แฟชั่นควรเป็นของทุกคน ทำตามหัวใจในไลฟ์สไตล์ของคุณ สวยงามแบบใหม่ไม่อาศัยเพศ Follow your heart, enjoy lifestyle. Mequal.